มันม้ม่เพงใช่ไหมย่ yeah. ได้แล้วจ้ะนี่คือตลาดแรงบ้านอันคืมสว่างเลยทุกคน,บ,นบ้านเจซีอยากไปยัหปมันนี่บอ่อนไม่ค้าไม่ข้า, <Questo S 1> ม,ขามันนีขข่ข้าเจ้าคายเบิดเลยมัง

เห็ดบดกคอยนะมักจะมีชุดเนาะเลือกเอาเข้ามามันป่นอยู่เสียบแต่เสียบก็แก่นี่ยังมีท้อนอยู่เลยเือยเห็ดบดแต่บักอีพอกินยุ่ใจใจ กายยังไมยุติใชไปจ้ะไปซื้อเครื่องได้ประหารแล้วนะคะคักเคลลบโบแบบทางแค่้ายอยู่ไทยเลยเพี่อนเราแล้วมีรถอันยีงหายปอมสำบายเนาะเวลาซื้อเครื่องพออยู่เรามันโบคอยมีแบบนี้เด้อคักเนี้ย าเนีอันขนมนูด้ดคอณมีจ้าเื่งเออซื้อดเบิงรถเบิงล่างเจ้าของเด้นะสุอามาใสา่ท้งหนาตัวได้ใช่ใส่วา,างอันน,น,นี้แก็ดนมผอมได้นะบ่ะเจ้าคือบอเอาทงลงก่อนช่นแล้วออก,การกไปเดียว,นะาว้าเ,เดไ,ได้ป,ป้าเขาไปซื้อรถอันไฟฟ้านเดสู่รถไฟฟ้าที่มันคือขายของสะพอนมันแก่ได้ลายเดน้นะนาะนะ แต่มันซิมาหอดผีอยู่ส่ะมันคันธือมีมือว่างปล่าวะลายสั้นครับก็ได้หิวข้าวหิวขอาไม่หหิวขอาวินเล er ือกสั้นเลยตอนนี้ขับรถกัน โราภาษาเทใส่คกเลยอันนี้เป็นเห็ดมาฮอนเื่านล้วพี่น้องกำลังเห็ดกินอยู่เนาะก็คือเขาสุปเห็ดโบตังเต้อันเขาสื้อมาแต่พุ่นแล้วสุกเซ็ตุ๋มเลยจ้ะมันเห็ดในกินก็เลยไม่ใ่กินแ่โบเพียงแต่ผัดปิเเข้าป่นกระเส็บนะปิ่บ่ใส่เผื่อยังสง กูทำอาหารตั้งแต่ห้าโมงแรงตอนนี้เอาเปนา็นงานกูใช่ไหมเอาแต่กูเสนอคั่นนคแล่เนี่ยเผ็ดหมดสีมือหนูเองนี่จ้าหนึ่งเหนียบเลยใช้ลูกเต๋ เรียบร้อย 过你那去了。

เออเวลาใส่ตีน้ออกมามาสแล้วเดยวลูกแสยงค่ไลดกัแซเล็ก็บได้เรื่องเค็มนี่ยกให้ที่หนึ่งเล็น่ะ แล้วเสร็จแล้วว่าสันจแล้วพีดมนมีหนวดกลุ่งลงนั้นจะจังโตมาันเอาไปใส่ตับเห็ดแล้ว นะกับซุปเฮดบดหรือบบ board, รว่าปนเฮดบดก็ว่าได้จ้ามาเด้อกินข่าวแรงกินเนาะโอ้ไปหาสมเนมผูกบ่าวจนุนคอบิดหน้ยชิมแม่แสร็ไหม,มลเลาอะเค็มบะมีดิงทีเค็มสบ,บายจีน เที่ยงแล,ล้งนายกินจำปาพี่น้องต่อบริกินนะอันบริไปพุ่นนายอีพอไปแต่อีพอนี่ปิงเอ็นอันนี้ไม่ละหาบาทที่มันดูเสียบขนาะด่วนเพืทใหม่ชิบบาทนะห้องขามันเสียบอย่างเนาะเป็นนุ่มมาเสียบ เห็นฝ่ายอยู่ไหนอ่ะเข็นมาเงินปวะเข็นเข็นมันมาทางซีอุสบอสยังงบส เห็นพีีงม่ทนไปกาเลยเวเ้าอืมเขาเขาที่บแซ่บทะเลอยี่ของเราเสียนเข้าไปที่ไหก่รอบกิ่รบบบเบิรดดงอือละพาะขาใส่แล้วเสร็จมใส่ขากินขา่าสิขอเจ้าท้องเจ้าสินล้อก ขูบปั่นสมเขาดีมากนะปัดเลยนะดี๋ยปั่นกรอนเขาอารรังแล้วแกไปให้เราแล้วพี่ก็สอบไปอือบนปั่นขูบปั่นเบิร์แล้วก็ถอยรถไฟกันเออเบอร์องอารมหลดาไม่านเจ้องบอร์เดีวเอาเพื่องมาเห็ดยัอยู่แล้วค่ะเมือพขันเสี่ยวเพื่องมันกันยังวายุบที่ยัง่เอาเพื่องมันเห็ดจ้าันเจอข้องตัวผู้เดียวกันบ่ห้องสิบอันสั่นกเจ้าาปั่นสองปลี้แ ปเราะว่าเข้าไปแล้วเขาก็ถอยรถเขาลงพคนลงอืมเบ่าะว่าชัวโยางยินขาเพรามากินไปกินขามันก็รสชาติเยนแบบนั้นอ๋อเด็กอันนี้เยีะอดีนี้เยอะเติ่มหนัาานสะองสงาม แหล้ค ok ่ะฟิลโบทกามาทีหลังคือตอกไม่นเตียงมันหงาปวดหัวปวดอะไรไมขอนักงองอองอมาจะจะว่าแม่ที่หินข้าวอีพีเดอร์ด้วยรวยอ่ะเรื่องน้างวันเบอร์ัวบวชหมัง มันขาจมอเยอันดมัน <c oughs> ขนาดตา่าบเล็กเย <c oughs> ขนาดเทาไร่ตกแล้วก็ไม่ติดส <c oughs> ไปตกที่เด็กไปใครอม <c oughs> เราไปพานจงรนกันอาการมันก่อนนวันจะเป็นย้าก็เสร็จมนันตกดีกว่ากินงงรัะ มันขึ้นอ <M ình S 2> <masuk. S 1> ันน <c oughs> ี้จบมางานขึ้นก mm ัเ hmm. ทียนยาวไม่เอะประจุเลยแต่เสน็จมันอยากงดดื่มกันมันซึมสักนะดื่มนะ แสบหนองไม่ได้นาเสบ,บ เห็นเขเรียนแตมบอเสียเลยเรียนเขาท้อเรียนเขาหงายท้อเรียนก็คือเจ้าของใช้เส้นหมากฝรั่งเป็ดฝนนะเป็นอย่งบวกินเสีง แมันชกเกลียงบอลทิ่ทอุชามากบอโอเคทุกคนคลิบเียคือสิลาละเด้อจ้าน้องมือในเบิร์ดมือไทยคลิบเดียวไปเวียกไปงานพอกันคลิบหน่าเดรอสามไอเดีย